สวัสดีค่ะ GINJUNG Channel นะคะ วันนี้จะมารีวิวหม้อแรงดันที่ซื้อมาจาก แอป Youpik นะคะ ที่ซื้อมานี่ก็เพราะว่า จะได้ตัวเองจะได้เป็น Youpiker ซึ่งพอเป็น Youpiker ก็จะมี ผลประโยชน์ก็คือสามารถช็อปแล้วได้ส่วนลดกับ แชร์สินค้าไปให้เพื่อนซื้อแล้วเราก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นด้วยนะคะ แล้วก็เราก็จะมารีวิวการ ใช้หม้อแรงดันดูนะคะ วันนี้แม่ต้มขาหมู วิธีการเปิดก็ให้ตรงนี้มาวางตรงนี้ให้มันตรงนะคะ นี่ ตรงปุ๊บแล้วก็ดึงขึ้นได้ มันยังไม่ขึ้น <laughs> ขึ้นแล้ว อันนี้จะใช้นึ่งก็ได้นะคะ แล้วก็ต้มก็ได้ค่ะ แต่วันนี้เราจะต้ม วางให้ตรงนะคะ ก็จะลงง่ายๆ เดี๋ยวไปดูการรีวิวกันเลยค่ะ นี่จะต้มให้มัน ดับกลิ่นก่อนนะคะ แล้วก็ต้มเสร็จแล้วก็ เอาออกมา สวัสดีค่ะ GINJUNG Channel นะคะ ก็ วันนี้เราจะมารีวิว หม้ออบแรงดันของแอป Youpiker ต้นคลิปอะค่ะ ก็คือ อธิบายไปแล้วว่าได้ ซื้อมาเพราะจะได้เป็น Youpiker ในราคา 999 บาท ที่แต่มันมีสินค้าหลายอย่างอะค่ะ แต่ว่าป้าแอนนะเลือกซื้ออันนี้เพราะว่ามันถูกจริตก็คือเหมือนกับว่ามันเป็นสิ่งที่เรากำลังต้องการอยู่พอดี ก็เลยมาทำรีวิวนะคะ ให้ดูว่าใช้ดียังไง ใช้ดีหรือเปล่า อันนี้เป็นขาหมู ที่ตุ๋นไว้ เมื่อเช้านะคะ ชอบกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ด นุ่มไหม <laughs> มันจะนุ่มดีกว่าหม้อต้มที่ว่าต้มธรรมดา นุ่มกว่านิดนึง นุ่มจริง ป้าแอนชอบกินแถวเนี้ย เอ็น ข้อต่ออะไรพวกเนี้ย นี่ขนาดต้มไม่นานนะ นุ่มจริงเลยจริง ชอบแทะกระดูก ขาเกะ มาเป็นเล็บเลย มาเป็นเล็บราย แม่ไม่กินแต่ป้าแอนชอบ ก็ยังมีอีกหน่อย ยังมีอีกหน่อย ให้หมูเนื้อแดง ยุ่ยเลย จิ้มปักเดียว ฮะ ช่วงเอ็นอะ ช่วงเอ็นช่วงข้อต่ออร่อย แม่ค้าสับมาให้ชิ้นเล็กเกิน แท้ไม่ถูกไม่แท้อะไรนะ แท้ไม่สะใจ ก้อนสุดท้าย นุ่ม ปั๊บหา พอแล้ว หมดทั้งนั้นทั้งเนื้อโอเค เจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบาย อ๋อลืมบอก ป้าแอนน่ะ ตอนนี้ทำงานออนไลน์ อะไรนะ โดยการสมัครเป็นสมาชิกของ App Yopik ค่ะ เป็นคล้ายๆ กับแอป Lazada อะไรพวกนี้หรือ Shopee พวกนี้ก็คือสั่งของออนไลน์ได้ ของใช้ก็มีหลากหลาย ที่ป้าแอนเป็น Youpiker ก็เพราะว่าป้าแอนจะได้รับสิทธิประโยชน์ก็คือ เมื่อซื้อสินค้าชิ้นต่อไปเนี่ย ป้าแอนจะได้รับเงินคืนมาเป็น ส่วนลด แล้วก็ถ้าเราแชร์สินค้าของเราในแอปของเราเนี่ยไปให้คนอื่น ถ้าคนอื่นซื้อ เราก็จะได้ค่าคอมมิชชั่น เหมือนกับว่าเป็นเจ้าของร้านแบบไกลๆอ่ะแต่ไม่ต้องสต็อกของไม่ต้องทำอะไร เพราะว่า ทาง Lazada เนี่ยเขาอันนี้เป็นเครือของ Lazada นะคะ ทาง Lazada เนี่ยเขาจะ จัดส่งแพ็คอะไรให้หมดเลย ถ้าว่าอยากคืนของก็คืนได้อะไรได้หมด ปกติ ก็ คิดเป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งนะคะ ของการหารายได้เสริม ก็ทำไปเรื่อยๆค่ะตราบใดที่ยังมีลมหายใจอยู่ก็ทำไปเรื่อยๆ อย่าถามนะเอาเงินไว้ไหนก็ใช้นี่นะคะ <laughs> โอเคนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย